โดยครั้งนี้มีชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน 9 ท่าน ซึ่งทุกท่านได้นั่งสมาธิและเดินสมาธิ รวมกันวันละ 6 ชั่วโมง อย่างสบายๆ ทั้งยังได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์ ได้ช่วยรับบุญพัฒนาบริเวณโดยรอบวัด และออกกำลังกาย เพื่อผ่อนคลายร่างกาย และจากการร่วมกันปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ หลายท่านมีประสบการณ์นั่งสมาธิที่ดี โดยได้กล่าวว่าก่อนมานั่งสมาธิมีสุขภาพร่างกายที่ไม่ดี ร่างกายตึงหลายส่วนตั้งแต่ศีรษะ ต้นคอ ขา เอว และยิ่งนั่งสมาธิความปวดก็ยิ่งมากขึ้น แต่พอมานั่งสมาธิที่วัดแห่งนี้ ได้รับคำแนะนำจากพระอาจารย์ ให้ปรับท่านั่งที่สบายได้ตลอดช่วงเวลาที่ปวดเมื่อย ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการปวดเมื่อยของร่างกาย หรือสามารถนั่งเก้าอี้ได้ ทำให้นั่งได้ดีมากๆ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่ไม่เคยนั่งสมาธิได้นานขนาดนี้มาก่อน สามารถนั่งได้รอบละ 1-2 ชั่วโมงได้อย่างสบายๆ ร่างกายกลืนไปกับธรรมชาติ ไม่ว่าจะนั่งในห้องปฏิบัติธรรม หรือนั่งในป่าก็ทำให้มีความสุขในทุกๆรอบ อีกท่านได้กล่าวว่ามานั่งสมาธิครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้ว มีการพัฒนาเรื่อยๆ ครั้งนี้เวลาในการนั่งสมาธิผ่านไปอย่างรวดเร็วในทุกๆรอบ จนมีความรู้สึกไม่อยากกลับไปทำงาน อยากนั่งสมาธินานๆ แต่ว่ามีภารกิจที่ต้องไปทำงาน จึงมีความตั้งใจจะหาเวลาที่เหมาะสม มาร่วมปฏิบัติธรรมระยะยาวที่วัดค่ะ